คลิปนี้จะมาเช็คดวงความรักของคนโสดและคนมีคู่นะคะ ประจำเดือนมีนาคม 2567 นี้นะคะ ดวงความรักจะออกมาเป็นเช่นไรเตรียมไปดูกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่หมอไอซ์ icediry นะคะ เป็นหมอดูค่ะ และคลิปนี้นะคะ กลับมาอีกครั้งค่ะ กับการทำนายดวงความรักตามวันเกิดของคนทั้ง 7 วันนะคะ จะเน้นๆสำหรับคนมีคู่แล้วก็คนโสดนะคะ ว่าดวงความรักในช่วงเดือนมีนาคม 2567 นี้นะคะ จะออกมาเป็นเช่นไรนะคะ จะสุขเศร้าหรือเหงาหรือมีอะไรที่แบบว่าต้องระวังหรือเรื่องเซอร์ไพรส์อะไรเกิดขึ้นนะคะ เตรียมไปดูกันได้เลยนะคะ แต่ก่อนจะเข้าไปดูนะคะ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พี่หมอไอกันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ รวมถึงถ้าใครกดกระดิ่งและแจ้งเตือนนะคะ รวมถึงกดติดตามไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ขอให้สมหวังกับความรักและได้เจอความรักดีๆ ยิ่งขึ้นไปเลยค่ะ เอาละค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เตรียมไปฟังคำทำนายตามวันเกิดของตัวเองกันได้เลยค่ะ ขอเริ่มที่ดวงความรักของคนโสดที่เกิดในวันอาทิตย์ก่อนเลยนะคะ มีเกณฑ์นะคะที่ภายในเดือนมีนานี้นะคะ จะมีคนเข้ามากุมมือค่ะ เอาเป็นว่าช่วงเดือนมีนาเนี่ยจะไม่เหงาอีกต่อไปนะคะ และจะเจอกับความรักทางไกลค่ะ และเป็นรักที่แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าเขาคนนี้จะไม่ใช่คนที่ตรงสเปคตรงปกตรงใจนะคะ แต่มันจะเป็นคนที่ทำให้เรารู้สึกดีรู้สึกฮิวใจมากๆเลย มีดวงที่แบบว่าจะได้พบรักจากการเดินทาง หรือบางคนอาจจะได้พบรักจากแบบเล่นแอปหาคู่อะไรแบบนี้คือรักที่เกิดจากในโซเชียลในออนไลน์อย่างเงี้ย แล้วพอเจอกันอ่ะมันอาจจะแบบว่าไม่ได้ตรงสเปคตรงใจอ่ะ แต่การ take care ดูแลหรือนิสัยใจคอของเขาเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้แบบว่าเขาคว้าหัวใจเราไปได้นั่นเองนะคะ เขาจะเป็นคนที่แบบว่า entertain เก่งมากอะไรแบบเนี้ยทำให้เราแบบว่ารู้สึกหัวเราะรู้สึกมีความสุขรู้สึกฮิวใจได้ตลอดเวลานะคะ ยิ่งถ้าแบบว่าเพิ่งผ่านความเจ็บปวดมานะคะ ถ้าคนโสดที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยเพิ่งผ่านความเจ็บปวดมานะคะ หลังจากนี้ค่ะ จะมีคนแบบว่ามาชุบชีวิตหัวใจของเราให้กลับมีชีวิตชีวามากขึ้นนั่นเองค่ะและมาต่อกันที่ดวงมีคู่ที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ ช่วงนี้นะคะต้องระมัดระวังในเรื่องจิตใจของคู่เราให้ดีๆหน่อยนะคะ อย่าทำให้เขารู้สึกอึดอัดหรือละเลยเมินเฉยกับความสัมพันธ์นะคะ เพราะมีเกณฑ์ที่เขาจะแบบว่าอยากออกห่างจากเราอะเหมือนใจเขาว่าเขาอยากจะมีอิสระในความสัมพันธ์มากกว่านี้ ถ้าอยู่กับเราแล้วแบบอึดอัดอะเขาขอแบบว่าออกไปอยู่กับตัวเองหรือเบรกดาวน์ในความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยดีกว่าเนี่ยความคิดคู่เราจะเป็นอย่างนี้ลองเช็คดูเช็คสภาพหัวใจตัวเองแล้วคู่ของเราดีๆนะคะ ว่าตอนนี้มันกำลังมีปัญหากวนใจในเรื่องของความอึดอัดเกิดขึ้นหรือเปล่า ยิ่งเราแบบไปบังคับหรือไปกดดันไปแบบทำให้เขาแบบต้องทำตามคำสั่งเราเท่านั้นอะอะไรผิดถูกอะจะต้องแบบโยนไปที่เขาอย่างเดียวอะไรแบบนี้มีเกณฑ์ที่แบบว่าเขาจะยิ่งรู้สึกไม่โอเคและยิ่งแบบว่าอยากจะถอยห่างในความสัมพันธ์กับเรามากขึ้นนะคะ และจะทำให้แบบว่าคบกันอะมันไม่มีความสุขเหมือนเดิมนั่นเองนะคะ ตอนนี้ต้องเช็คสภาพหัวใจของตัวเราและคู่ของเราให้ดีก่อนที่มันจะสายเกินแก้ค่ะ และมาต่อกันที่ดวงคนโสดที่เกิดในวันจันทร์ค่ะใครเป็นคนโสดโปรดฟังไว้นะคะถ้ากำลังจะเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ๆกับใครไม่ว่าจะกำลังคุยอยู่หรือมีใครมาจีบหรือตามจีบใครหรืออะไรตามอ่ะเช็คดูให้ดีคุยกันให้ชัวร์นะคะเช็คกันแบบทุกซอกทุกมุมนะคะเพราะมีเกณฑ์ที่คนที่เราคุยอยู่หรือคู่ของเราที่แบบว่ากำลังจะข้ามขั้นหรืออะไรเงี้ยเราอาจจะไปตกอยู่ในสถานะมือที่3หรือบุคคลที่3ในความสัมพันธ์ครั้งนี้เกิดขึ้นได้โดยที่ไม่รู้ตัวอาจจะไปชอบคนที่มีเจ้าของแล้วหรือเขาแม่งมีคนของเขาอยู่แล้วอะแล้วมาโปรยเสน่ห์ทำให้เราหวั่นไหวแล้วกลายเป็นเราก็ไปตกกับดักเขาเกิดขึ้นอะไรเงี้ยอยู่ในวงวนที่แบบว่าออกไม่ได้สักทีเนี่ยมันจะกลายไปแบบอีลุงตุงนางแทนที่แบบว่าจะได้ใช้ชีวิตความรักได้อย่างสบายใจถ้ามันจะโสดก็อยากจะโสดให้มันเต็มที่ขอให้เจอคนดีๆอะไรอย่างนี้เข้ามามันจะไม่ใช่ feel นั้นนะสิมันจะแบบว่าปวดหัวอุ้ยทำไมเราไปเจอกับความสัมพันธ์หรืออะไรแบบเนี้ยวนเวียนอยู่นี้อยู่นะคะถ้ากำลังเจอหรือมีความรู้สึกว่า sense เรากำลังบอกเนี่ยเช็คให้ดีเช็คให้ชัวร์และรีบถอยห่างจากความสัมพันธ์ครั้งนี้เกิดขึ้นค่ะเพราะไม่อย่างนั้นนะคะโอ้โหกลายเป็นแบบว่ามันยิ่ง down ชีวิตไปเรื่อยๆนะคะถ้าดูจากดวงที่ออกมานะคะคนวันจันทร์แนะนำให้แบบว่าช่วงเนี้ยใครเข้ามาก็คุยอย่าเพิ่งเทใจให้ไปซะหมดนะคะแบ่งใจไว้สัก50ก็ยังดีนะคะแล้วก็ถ้าอยู่เป็นโสดแล้วมันสบายใจกว่าเนี่ยใช้ชีวิตโสดให้มันเต็มที่ค่ะสนุกกับชีวิตให้เต็มที่ค่ะแล้วเดี๋ยวคนดีๆหรืออะไรถ้ามีอะไรอัปเดตเนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาดูดวงบอกให้ทันทีเลยค่ะและมาต่อกันที่คนมีคู่ที่เกิดในวันจันทร์นะคะจะบอกว่าเป็นช่วงที่ถ้าได้ทำอะไรด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นกิจการค้าขายหรืองานหรืออะไรโปรเจกต์หรืออะไรต่างๆที่คิดแบบอยากจะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตคู่ไม่ได้อยากจะแบบว่าคบไปเรื่อยๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเราเริ่มมองอนาคตไปในทิศทางเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีเกณฑ์ที่จะเกิดความมั่นคงเกิดขึ้นจะเกิดเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นจะเกิดเงินหรือจะเกิดอะไรงอกเงยจากที่ทำด้วยกันถ้าคิดจะทำอะไรด้วยกันจะลงมือทำอะไรด้วยกันบอกเลยว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีไม่ทะเลาะกันอาจจะมีตุกจิกกุกจิกกวนใจอยู่บ้างนะคะแต่ท้ายที่สุดแล้วมันจะเต็มไปด้วยความเข้าอกเข้าใจกันแล้วด้วยเม็ดเงินหรืออะไรต่างๆนั่นแหละที่ทำให้เรารู้สึกว่ายิ่งทำด้วยกันอ่ะมันดวงหนุนกันมัน happy อ่ะเพราะว่าเป็นช่วงจังหวะที่แบบว่าถ้าทำคนเดียวอาจจะไม่ work แต่ถ้ามีคู่มีเพื่อนคู่คิดเนี่ยมาร่วมทำด้วยกันอ่ะมันจะยิ่งแบบว่าพากันแบบว่าโอ้โหไปกันได้ดีขึ้นและความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่มันก็จะดีขึ้นตามไปนั่นเองค่ะมาต่อกันที่คนโสดที่เกิดในวันอังคารนะคะถ้าชอบใครจีบใครหรือเล็งใครไว้อยู่นะคะระวังไว้ให้ดีนะคะมีเกณฑ์ว่าเขาคนนั้นน่ะนอกจากจะไม่ชอบเราแล้วกลายเป็นชอบเพื่อนเราแทนน่ะถ้าเกิดว่าจะจีบใครช่วงนี้อย่าให้เพื่อนเป็นแม่สื่อจ้ะเพราะมีเกณฑ์ที่แบบว่าเพื่อนจะข้ามเขาคนนั้นไปนะคะไม่ work อยู่ในช่วงที่แบบระยะไม่ปลอดภัยสักเท่าไหร่นะคะแล้วก็มันก็มีดวงของแบบว่าช่วงนี้อยู่เป็นโสดแล้วจะสบายใจกว่านะคะเพราะมีคู่หรือชอบใครหรืออะไรเงี้ยมีเกณฑ์ที่แบบว่าอาจจะโดนเท หรืออาจจะเงียบหายไปไม่บอกว่าไม่กล่าวหรืออะไรเงี้ยมันเป็นดวงของความที่แบบว่าความรักของเราอ่ะพยายามอยู่ฝ่ายเดียว อีกฝ่ายก็ไม่มี react หรืออะไรเลย แบบว่าเฮ้ยเขามาส่อง story เราคือเขามีใจไหมอะไรอย่างงี้คือเขาไม่ได้มีใจเขาแค่มีเน็ตคือมีแต่เราไปส่อง story เขาหรือแบบเห็นพยายามดูเขาในโซเชียลตลอดเวลาแต่เขาก็แบบว่าคือมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าหนักขวาต้องบอกเงี้ยหนักขวานะคะอยู่คนเดียวดีกว่า ตอนนี้คือดวงของคุณวันอังคารมันออกมาว่าอยู่คนเดียวแล้ว work กว่าเพราะอยู่แล้วถ้าเราพยายามไปเพื่อใครแล้วเขาไม่พยายามกลับมามีแต่เหนื่อยกับเหนื่อยค่ะเป็นกำลังใจให้คนที่เกิดในวันอังคารนะคะ มาต่อกันที่คนมีคู่ที่เกิดในวันอังคารค่ะ ช่วงนี้เป็นอะไรอะทำไมทะเลาะกันบ่อยจังเลยอะมีเรื่องไม่เข้าใจกันบ่อยเกิดขึ้น ไม่เข้าใจกันบ่อยไม่พอนะคะ ไม่ยอมกันด้วยต่างคนต่างไม่ยอมกันอะ มันเหมือนแบบว่าคบกันมาถึงจุดหนึ่งแล้วแรกๆมันเหมือนดีมันทุกอย่างมันดีแหละเป็นเรื่องปกติ แต่พอนานวันไปอ่ะวันเวลาเปลี่ยนใจคนเปลี่ยนนิสัยอะไรต่างๆที่เราไม่เคยเจอก็ผุดขึ้นมาเต็มไปหมดแล้วสาดใส่กันเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบไฟลุกกันทั้งคู่อะไรประมาณนี้นะคะ คือต้องบอกว่ามีสติและใจเย็นหน่อยนะคะ ไม่งั้นความสัมพันธ์มันจะยิ่งบานปลายหนักไปอีกนะคะ ถามใจตัวเองให้ดีๆดูยังอยากมีเขาอยู่ในชีวิตอยู่ไหมหรือจะให้แบบว่าทะเลาะกันอยู่อย่างเงี้ยมันไม่มีความสุขหรอกนะ มาต่อกันที่คนโสดที่เกิดในวันพุธค่ะ มีดวงฟังดีๆนะคะ แฟนเก่าหรือคนคุยเก่าจะกลับมาค่ะ แต่อย่าเพิ่งดีใจไปจ้า เพราะว่าเป็นการกลับมาที่มันไม่ค่อย work สักเท่าไหร่อะคือเราอะกำลังจะเดินหน้า move on ไปสู่ความสัมพันธ์ใหม่ๆ หรือเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มันดีๆละ กลายเป็นแบบว่าพอคนเก่าเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย มันแบบทำให้เรา stuck ในความรู้สึกอะ แล้วทำให้เราเกิดความลังเลเกิดขึ้น ถามว่ากลับไปคบดีไหม เป็นคนคุยเก่าหรือแฟนเก่ากลับไปคบดีไหม บอกเลยว่าไม่ work ค่ะ สุดท้ายแล้วก็จะกลับไปจบแบบเดิม และการที่เขากลับมาเขาไม่ได้หมายความว่าเขาอยากจะกลับมาคืนดีกับเรา เราเหมือนกำลังมีผลประโยชน์อะไรบางอย่างกับเขา หรือบางทีเราก็แค่เหงาคนค่อนเวลาของเขาในช่วงนั้นนั่นเอง คือเขาออกไปเขาไปเจอใครใหม่แล้วเขาอาจจะโดนเทแล้วก็กลับมาหาเราอย่างเงี้ย มันกลายเป็นแบบว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ยั่งยืนสักเท่าไหร่นะคะ เพราะดวงคนวันพุธอ่ะถ้าจะเป็นโสดแล้ว work แล้วก็ได้เจอความสัมพันธ์ใหม่ๆที่ดีต้อง move on และเริ่มต้นใหม่ค่ะ ต้องไม่ใช่กับคนเก่านะคะ ต้องเป็นกับคนใหม่เท่านั้น แล้วจะเจออะไรที่ดีเกิดขึ้นทำให้เรารู้สึกไม่ down ในความสัมพันธ์อีกนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่คนมีคู่ที่เกิดในวันพุธนะคะ จะบอกว่าความสัมพันธ์อ่ะมันแบบจืดจางซะเหลือเกินนะคะ ถามว่ายังรักกันอยู่ไหมยังรักกันอยู่ค่ะ แต่มันเป็นการรักที่ไม่เหมือนเดิมค่ะ มันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าคบกันไปวันๆอ่ะมันไม่มีจุดหมาย มันไม่ได้มองเป้าหมายหรืออนาคตเดียวกันในแบบเนี้ยนั่นแหละ เหมือนแบบตอนนี้มองกันคนละทางอ่ะ แล้วก็ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันมากมาย หรือมีเรื่องแบบว่าไม่เข้าใจกันนะคะ นั่นแหละ แต่มันเป็นแบบว่าเหมือนคบไปเรื่อยๆอ่ะ มีความเบื่อเบื่อนิ นิดๆนะแล้วก็บางทีมันมี feel แบบว่าอยากใช้ชีวิตคนเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นถ้ามันกำลังมีความรู้สึกนี้อยู่ถามใจตัวเองลึกๆว่ายังอยากมีเขาอยู่ในชีวิตไหมนะคะแล้วก็ถ้ายังอยากมีเขาอยู่นะคะก็อยากให้หันหน้าเข้ามาคุยกันและจับมือกันให้แน่นๆและหาทางออกของปัญหานี้ไปด้วยกันค่ะอย่าปล่อยให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะต้องแบบว่าทนทุกข์ทรมานกันไปแบบนี้เลยนะคะให้ความสัมพันธ์มันแบบราบรื่นและมั่นคงต่อไปขอให้แบบมานั่งคุยกันว่าเรายังมองเขาเรียกว่ามองเป้าหมายเดียวกันอยู่ไหมเราจะได้เดินหน้าไปต่อได้ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะมาต่อกันที่คนโสดที่เกิดในวันพฤหัสนะคะถ้าเรากำลังจะแบบว่ารอใครสักคนที่ตรงสเปคตรงใจมาทำให้เราแบบว่ารู้สึกดีหายโสดนะคะมีแฟนอย่างเขาสักทีนะคะบอกเลยมีนานี้มีแน่ค่ะ แล้วจะได้เจอกับคนที่ถูกสเปคตรงใจเราแบบติ๊กถูกทุกข้อเลยอะไรแบบนี้นะคะเหมือนเป็นคนที่เราพยายามตามหามานานถ้ากำลังตามจีบใครอยู่ซึ่งเวลาเราตามจีบใครเราจะตามจีบคนที่แบบตรงสเปคถูกใจเรานะคะมีเกณฑ์ที่จะจีบติดด้วยนะคะหรือคุยกับใครอยู่นะคะก็มีเกณฑ์ที่แบบว่าความสัมพันธ์มันจะพัฒนาและมีความชัดเจนเกิดขึ้นนั่นเองค่ะเป็นเรื่องราวของความฟินฟินฟินแล้วก็ฟินสุดๆเลยค่ะมาต่อกันที่คนมีคู่ที่เกิดในวันพฤหัสนะคะเรื่องราวของความรักในคู่ของเราเนี่ยต้องสาดความหวานให้กันมากขึ้นกว่านี้นะคะเพราะเหมือนช่วงนี้ต่างคนต่างไม่ค่อยมีเวลาให้กันค่ะทำนู่นทำนี่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะโดยแบบว่าคุยกันน้อยลงเดทกันน้อยลงออกไปเจอกันหรืออะไรเงี้ยน้อยลงนะคะต้องพยายามหาเวลามาร่วมกันมากขึ้นนะคะก่อนที่ความสัมพันธ์มันจะจืดจางไปมากกว่านี้นะคะเดี๋ยวจะเป็นเหมือนคนที่เกิดวันตะกี้เกิดขึ้นนะคะนั่นเองนะคะพอช่วงเนี้ยพอมันไม่มีเวลาให้กันอะความใส่ใจกันที่มีก็ไม่ค่อยมีให้กันคือมันลดลงนะคะเราต้องพยายามใส่ใจกันมากขึ้นถามเขาหน่อยนะคะว่าเหนื่อยไหมเป็นยังไงมาอัปเดตชีวิตกันบ้างอะไรอย่างนี้นะคะเพื่อให้ความสัมพันธ์นั้นนะกลับมาดีดังเดิมนะคะหวานกันเหมือนเดิมนะคะหรือพยายามออกไปหากิจกรรมอะไรทำร่วมกันบ้างนะคะอย่าปล่อยให้เหี่ยวเฉากันแบบนี้เลยจ้าและมาต่อกันที่คนโสดที่เกิดในวันศุกร์นะคะถ้าอยากได้คู่ที่แบบว่ามีฐานะมั่นคงรวยกว่าอะไรเงี้ยไม่ว่าจะหญิงหรือชายก็ตามนะคะจะบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะเจอคนมาจีบที่เป็นสายเปย์เกิดขึ้นค่ะเปย์ไม่พอนะคะเขาจะอกเอาใจเราเป็นพิเศษนะคะทำให้เรารู้สึกว่าเป็นแบบ feel เจ้าหญิงเจ้าชายคุณหนูคุณนายอะไรประมาณนี้เลยนะคะคือเขาจะดูแล take care เรามากๆเลยนะคะเพราะเขารู้สึกว่าเราคือคนที่พิเศษสำหรับเขานะคะแล้วเขาก็อยากทำให้เราแบบพิเศษในทุกๆวันอ่ะอยากแบบมอบอะไรดีๆให้เราเนี่ยจะเป็นคนแบบนี้มาจีบไม่ว่าจะเป็นแบบว่ารักที่เกิดจากในออนไลน์หรือรักที่เกิดจากคนใกล้ตัวแต่จะเป็นคนลักษณะนี้เข้ามานะคะที่ค่อนข้างมีฐานะหรือค่อนข้างสามารถดูแล support เราได้นั่นเองนะคะเป็นอะไรที่แบบว่าดีต่อใจมากเลยสำหรับคนโสดที่เกิดในวันศุกร์ค่ะและมาต่อที่คนมีคู่ที่เกิดในวันศุกร์นะคะช่วงนี้ระวังและจับตาไว้ดีๆนะคะเพราะคู่ของเรานะเริ่มมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปหรือมีอะไรบางอย่างที่แอบปิดบังซ่อนเร้นหรือไม่ได้บอกเราหมด ซึ่งไพ่ไม่ได้บอกหรอกนะคะว่าเรื่องนั้นมันเป็นอะไรเราต้องไปแบบไปเสาะแสวงหาดูจากคู่ของเราแต่แค่ว่าดวงออกมาเตือนไว้ว่าช่วงนี้คู่เราพฤติกรรมเปลี่ยนไปมันไม่เหมือนเดิมและลองดูว่าจริงไหมตามที่ดวงออกมานะคะแล้วก็ถ้าถามอะไรไปถ้าพยายามจะถามตรงๆหรือจี้บอกเลยค่ะไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนค่ะก็จะบ่ายเบี่ยงหรืออะไรแบบนี้แถไปเรื่อยๆนะคะมันก็จะยิ่งทำให้เกิดข้อสงสัยมากขึ้นค่ะเราต้องสืบให้ดีเช็คให้ชัวร์นะคะถ้าอยากให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันกระจ่างแบบเฮ้ยกางออกมาว่ามันเกิดอะไรขึ้นนั่นแหละนะคะมันจะได้แบบว่าไม่เป็นอะไรแบบระแวงกันอยู่อย่างนี้นะคะ เช็คให้ดีดูให้ชัวร์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นค่ะแล้วมาต่อกันที่คนโสดที่เกิดในวันเสาร์นะคะจะบอกว่าช่วงนี้อย่าวิ่งตามใครหรือไปจีบใครก่อนนะคะให้อยู่นิ่งๆเฉยๆสวยๆหล่อๆนะคะเพราะเป็นดวงที่แบบว่ายิ่งพยายามไปจีบเขาก่อนไปรุกเขาก่อนหรือพยายามแบบว่าทักไปคุยไปหาหรืออะไรอย่างเงี้ยบอกเลยไม่ได้ค่ะต้องอยู่เฉยๆนิ่งๆสวยๆแล้วความรักหรือเขาคนนั้นจะเข้ามาหานะคะเหมือนเป็นดวงที่แบบว่าพยายามให้ใครก่อนแล้วจะไม่ได้ใจจากคนนั้นค่ะต้องอยู่แบบในเวของเราเป็นตัวของตัวเองนะคะแล้วจะมีคนมาจีบหรือมาเข้าหาเราแล้วอยู่ที่เราคัดเลือกอะไรเงี้ยแล้วมันจะได้เจอแบบว่าคนที่มันดีคนที่ถูกใจจริงๆแบบที่เราไม่ต้องเหนื่อยพยายามอะไรมากจะได้เจอคนที่แบบศีลเสมอกันคนที่เรารู้สึกว่าคุยด้วยแล้วสบายใจจริงๆนั่นเองค่ะและมาต่อกันที่ดวงคนมีคู่ที่เกิดในวันเสาร์นะคะดวงความรักเป็นอะไรที่แบบว่าร้อนแรงสุดๆเลยในชีวิตคู่นะคะมีเกณฑ์ที่จะได้ทำกิจกรรมเข้าจังหวะบ่อยมากโอ้จังหวะแบบไหนอะ อันนี้ก็แล้วแต่ไปจินตนาการกันเองนะคะเอาเป็นว่าช่วงนี้แบบว่าแซ่บกันมากกันทั้งคู่นะคะถ้าได้ทำอะไรด้วยกันนู่นนี่นี่นั่นจะยิ่งกระชับความสัมพันธ์ทำให้แบบว่าหวานขึ้นเข้ากันได้มากขึ้นอะไรแบบนี้นะคะยิ่งถ้าคบกันใหม่ๆนะคะโอ้โหร้อนแรงมากนะคะนั่นแหละแล้วก็ยิ่งคบไปนานๆนะก่อนหน้านี้อาจจะทะเลาะอะไรกันเนี่ยอยู่ดีแฟนจะรักเราเป็นพิเศษเปย์หรือเซอร์ไพรส์นู่นนี่เนี่ยทำในสิ่งที่เราไม่คาดคิดเกิดขึ้นแต่เขาไม่ได้ทำอะไรผิดไปนะคะบางคนแบบว่าเฮ้ยแบบว่าทำอะไรผิดหรือเปล่าเพื่อจะมาแบบกลบเกลื่อนความผิดที่ตัวเองทำว่าไม่ค่ะอยากให้สบายใจได้นะคะแฟนเราเขารักเราแน่แหละนะคะแต่ช่วงนี้แบบว่ารักเป็นพิเศษนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือภาพรวมดวงชะตาทั้งหมดนะคะของคนที่เกิดทั้ง7วันนี้ค่ะเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกพี่หมอไอซ์กันได้นะคะและอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หมอไอซ์นะคะและถ้าใครทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะขอให้ happy สมหวังกับเรื่องความรักมากๆเลยนะคะแล้วก็พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย